เปิดเต็งหนึ่งได้มาร์คัส แรชฟอร์ดไปร่วมทีม หลังมีข่าวอยากย้ายหนีแมนยู วันที่ 25 ธันวาคม 67 ร้านพนันถูกกฎหมายชื่อดังเผยอัตราต่อรองล่าสุดสำหรับปลายทางของมาร์คัส แรชฟอร์ด หลังออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าพร้อมย้ายออกจากแมนยูในอนาคตอันใกล้นี้จนไม่มีชื่อในเกมบุกแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 3-4 ในเกมคาราบาวคัพรอบ 8 ทีม และเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธ 0-3 ในศึกพรีเมียร์ลีก ปรากฏว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นเต็งหนึ่งที่จะเซ็นสัญญากับมาร์คัส แรชฟอร์ดดาวเตะของ manchesterunited ด้วยอัตรา 5-2 เล่น 2 จ่าย 5 ไม่รวมทุน เนื่องจากทีมแชมป์ลีกเอิงมีความสนใจในตัวแรชฟอร์ดมาอย่างยาวนาน และเป็นหนึ่งในไม่กี่สโมสรที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยของเขาได้ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ส่วนเต็ง 2 เป็นสโมสรในซาอุดีโปรลีกด้วยอัตรา 11-2 เนื่องจากมีทรัพยากรทางการเงินที่แข็งแกร่ง PSG 5-2 เต็งหนึ่งที่จะคว้าตัว manchesterunited 3-1 มีโอกาสที่เขาจะยังอยู่กับทีมเดิม สโมสรในซาอุดีโปรลีก 11-2 ตัวเลือกจากลีกที่มีงบประมาณสูง อาร์เซนอล 15-2 บาร์เซโลนา 8-1 เชลซี 12-1 บาเยิร์นมิวนิก 14-1 แอตเลติโกมาดริด 16-1